ได้ยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ วันนี้หลังจากที่เมียนขี้ก็มีแต่เมียนขี้แหละคลิปควานจอย ทำภารกิจเสร็จแล้วก็ให้ย่าสามสาวกินนะคะเขาก็ดูมีความสุข เช้านี้นะคะ ก็วันนี้จอยก็ เอาสดๆเลยนะคะ ไม่มีบทอะไร ก็มี FC ท่านหนึ่งนะคะ ฝากคะแนน
ร้อยเอ็ด
FC คนนี้ก็ควานจอยขอขอบคุณในน้ำใจและความเมตตาให้กับ ช่องสามสาวดาวซิ่งกับ ช้างที่ตกงานที่ไม่มีช่องนะคะ แล้วก็ ให้คะแนนมามอบคะแนนมาควานจอยก็จะเป็นสะพานบุญต่อนะคะ เลยวันนี้ก็ตามจอยมาเลย ก็จะพามามอบให้ ก็จะมีเสาห้า นะคะ ช่องเสาห้า นี่เลย เสาห้ามารับด้วยวันนี้
สวัสดีครับผม
แล้วก็จะมีน้องอุ้มบุญนะคะ น้องอุ้มบุญ ช้างตกงาน นี่นะคะ น้องอุ้มบุญแล้วขอเชิญน้องอุ้มบุญด้วยค่ะ แล้วก็จะมีคุณแม่น้องต๊อกแต๊ก
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่น้องต๊อกแต๊กนะคะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็จะมีคุณแม่น้องยาย่า
ค่ะสวัสดีนะคะคุณแม่ต๊อกแต๊กนะคะ
อันนี้คุณแม่ต๊อกแต๊กนะคะ ก็ติดตามได้ที่ช่องน้องต๊อกแต๊ก
ต๊อกแต๊กค่ะ
ใช่ อันนี้ก็ตกงานเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นน้องยาย่า
สดีค่ะ
มารับด้วยวันนี้ แล้วก็จะมี ยายสิวไม่มีช่อง YouTube นะคะ ช้างสี่เชือก
สวัสดีค่ะ
ก่อนหน้านี้ แล้วก็จะมี
ไม่
ช่องของซากุระ
เจียงเจียง
ไอ้บอกลอยเอ้ยยับอยู่แน่
เออ
อยู่ในเพลงนะคนไหนเอ๊ะ
มา
มานี่
สบายจีกับ
แต่คือเมื่อนี่
อันนี้ช่องของซากุระนะคะ
สวัสดีค่ะ
พังซากุระกำลังตั้งท้องได้ปีกว่าแล้ว ยายป้าแกก็ไม่มีช่องก็ขอฝากนะคะ เป็นกำลังใจ ถ้า FC ท่านใดนะคะ จะ ให้จอยเป็นสะพานบุญ เรื่องอาหารหรือคะแนนนะคะ ให้กับช้างตกงาน จอยก็จะนำเสนอให้ FC นะคะ ก็ก่อนอื่นก็เรามอบเลยสดๆ ไม่มีบท เนาะ เอาของพังซากุระนะคะ10,000 บาทโอ้10,000 บาทเยอะ <laughs> ขอโทษทีค่ะ1,000 บาท ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ยายสิวนะคะ1,500อันนี้ก็ขอขอบคุณFC 101นะคะ ก็ยายสิวนะคะ ช้างสี่เชือกก็มอบเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วก็แม่น้องยาย่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
1,000 บาท ค่ะแล้วก็แม่น้องต๊อกแต๊กนะคะ1,000 บาท
จ้าขอบคุณคุณแม่ FC ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้องจอยด้วยค่ะจะได้ค่ารถนำวันดีกลับมา
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ เสา
สวัสดี
จากงาน
ห้านะคะ
ครับ
ช้างค่ะ
สวัสดีซีด้วยครับผม
1,500แล้วก็น้องอุ้มบุญ1,000 บาทนะคะ
ขอบ
คุณค่ะให้เจริญรุ่งเรืองนะคะร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ
อันนี้ก็เป็นคะแนน อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้แม่แม่พ่อพ่อของน้องช้างเนี่ยกล่าวขอบคุณ FC เลยค่ะ ผ่านช่องสามสาวดาวซิ่ง ก็ ขอบคุณคุณนะเลยนะพี่ ก็ขอขอบคุณนะคะ
ขอขอบคุณนะครับผม
FC ร้อยเอ็ด
ขอบคุณนะคะ
ที่ให้
มากๆนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
มีความสุขนะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
มีความสุขมากๆนะคะอายุมั่นขวัญยืนค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
อันนี้ ต้องถามยายสิวรู้สึกยังไงคะ
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ท่านกรุณาน
คะแนน
คะแนน
ำคะแนนเล็กๆน้อยๆมาส่งให้พวกช้างที่ตกงานค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้พังสุกุระพังสุกุระ
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ
ตื้นตันใจนะคะสั่นๆ
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ ขอบคุณ
แล้วน้องยาย่ามีอะไรจะพูดไหมคะ
ค่ะ ก็ขอบคุณ FC จากร้อยเอ็ดเนาะใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ร้อยเอ็ดมากๆเลยนะคะ ที่ให้คะแนนกับชาวช้างเนาะชาวช้างก็ตกงานด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ส่วนนี้ก็ได้ค่ากล้วยให้น้องๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ
แม่น้องตอกแตกค่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณแม่ FC นะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ที่ช่วยคะแนนมาให้กับพวกเราชาวช้างในครั้งนี้นะคะ เราชาวช้าง ขอให้ คุณแม่ FC จงมีแต่ความสุขความเจริญมากๆนะคะ แล้วก็ ฝาก
คือกันไหนมากัน
พวกเราชาวช้างตกงานทุกท่านกับคุณแม่สามสาวดาวซิ่งนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ใช่ก็จะได้เป็นสะพานบุญอ้าวคุณพ่อเสาห้
เป็นสะพานบุญให้
สวัสดีค
า
ค่ะ
รับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผม FC จากร้อยเอ็ด ที่ มีคะแนนให้น้องๆช้างนะครับ ที่ตกงานนะครับผมก็ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับคิดอะไรขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับผม
โอเคคุณแม่น้องอุ้มบุญ
ขอบคุณค่ะสำหรับที่มีของฝากมาทางบ้านสามสาวก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศการมอบคะแนนให้กับชาวช้างนะคะก็ขอขอบคุณมากนะคะในน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ถึงจะเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ก็มหาศาลสำหรับเราชาวช้างที่ตกงานนะคะ
ก็ควานจอยก็จะได้เป็นสะพานบุญนะคะส่งตรงถึง ชาวช้างตกงานนะคะก็ควานจอยขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ นี่นะคะตอนนี้สามสาวก็
เลย
มีอาหารได้กินอิ่มกันนะคะ
บีเอจอนกับบุญ
ก็ขอขอบคุณในคะแนนของ FC ร้อยเอ็ดมากๆเลยนะคะ ที่ได้ให้ช่อง
น้ำค้างขอบคุณค่ะก่อนเลยลูกสวัสดีสวยๆ
สามสาวได้เป็นสะพานบุญนะคะ
โบดสูโบดสูโบด
วันนี้
สูขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนี่
เดี๋ยวเราก็จะไปนำไปซื้อกล้วยหวานๆให้กับสามสาวได้กินอีกนะคะ
ดีใจไหมโบดสูโบดดีใจโอ้ดีใจสะกิดสะกิดสะกิด สะกิดสะกิด ก็จะนำคะแนนที่มอบให้นะคะสามสาวนี้ก็จะได้มีกล้วยหวานๆนะคะให้พวกเขาได้กิน ก็ แม่ดาวตอนนี้ก็ ท้องกลางออกแล้ว ถูกไหม ก็เหมือนกับว่า เวลาเริ่มจะไปเรื่อยๆอุ้มท้องไปเรื่อยๆนะคะท้องก็จะออกปิๆตรงข้างๆควานจอยก็สัญญาว่าจะหาอาหารมาให้พวกเขาได้กินอิ่มนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่มี คะแนน เป็นแบบเงินเดือนทุกเดือนใช่ไหมคะจอยก็สัญญาว่าจะดูแลพวกเขา
เป็นเดือน
จนกว่าควานจอยจะ ไม่มีลมหายใจแล้วกันค่ะก็จะแบบว่าจะอยู่อย่างนี้ ไปกับเขานะคะ ดูนะคะ ว้าย นี่ ก็รู้แล้วนี่ค่ะไม่รู้ว่าประท้วงแบบว่าขอกล้วยหรือเปล่าก็เดี๋ยวจะจัดให้นะคะ น้องน้ำค้างจอมพลัง นะคะ ดูสังเกตที่หางนางนี่ จะสะกิด ควานจอยก็ฝากนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสามสาวนะคะหนึ่ง คอมเมนต์ก็คือหนึ่งกำลังใจของ ควานจอยนะคะ ก็แสดงความคิดเห็นได้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะช่องการเตือนก็จะได้ดูก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆของควานจอยนะคะช่องสามสาวดาวซิ่งก็ขอขอบคุณนะที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ